DHA นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย DHA ALGAL Oil หลาย ๆ คนก็รู้อยู่แล้ว เป็นตัวที่บำรุงสมองคุณเด็กสกัดมาจากสาหร่ายสีแดง
อ่า
ซึ่งไม่ต้องกลัวในเรื่องของการแพ้อาหารทะเล หญิงปณิลินธรรมวัฒนะนะกินมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อยู่ในท้อง DHA นี่ลินกินตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยขายที่ประเทศออสเตรเลียอย่างเดียวตอนนี้เนี่ย Australia Life Algal Oil DHA เนี่ยบริษัทเนี่ยเขาเอาเข้ามาขายในเมืองไทยแล้ว ตัวนี้มันเป็นอาหารสมองสำหรับเด็กที่ดีมากเพราะ DHA มันจะไปช่วยกระตุ้นให้สมองเราเนี่ยได้มีพัฒนาการที่ดีสำหรับเด็กนะ กินแล้วดีมาก วันละ1เม็ดผู้ใหญ่อย่างพวกเราก็ควรจะกินเพราะว่าสมองมันล้าเวลาเราทำงานหนักอาหารสมองสำคัญและถ้าเอาไปให้แม่กิน ให้กับผู้สูงวัย มันก็จะทำให้ลดการเป็นพวกอัลไซเมอร์นะ
ไซเมอร์
เพราะว่า DHA คือตัวที่ช่วยในเรื่องของความจำที่ดีมาก กิน 2-4 เม็ดถ้าให้กับคนแก่ที่มี chance ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเน้นในเรื่องการบำรุงสมองความจำ4 เม็ดถ้าเป็นเด็กๆ อย่างน้องนี่เรียนตั้งแต่1ขวบจนถึง 12 ขวบ แค่วันละเม็ดก็พอ
อืม อืม
ถ้าเด็กกลืนไม่ได้ก็บีบใส่นมใส่ผลไม้เราไม่คาว
อืม
DHA คืออาหารบำรุงสมอง